สวัสดีวันอาทิตย์นะทุกคน ที่เราตื่นเช้าวันนี้เข้าไปเอาของที่เกตมาก็สั่งให้ไปส่งที่เกตหนึ่งก็ว่ามาส่งวันธรรมดาเขาส่งวันเสาร์ แต่มาวันเสาร์เราไม่ว่าง คือได้ของเล่นใหม่มา เป็นตัวขาตั้ง พร้อมปุ่ม สั่งงานเซลฟี่อัตโนมัติ ก็คือสามารถสั่งถ่ายได้เลยมีตัวชาร์จให้ด้วยนะ เขาเก๋ตรงที่ว่ามือถือจะไซส์ไหนอะไรยังไงก็ ใส่ได้ โทษนะเราอาจจะรีวิวไม่ชัดเจนเพราะมือเดียวนะ สามารถง้างและใส่ พร้อมเป็นขาตั้งได้ด้วย เป็นแบบนี้ขาตั้งแบบนี้ โอ้ย ลำบากหน่อยนะละมือเดียว ขาตั้งก็จะออกเป็นแบบนี้ น่าจะปรับระดับความสูงต่ำได้หมดเลย เวลาใครใช้ไลฟ์หรือ เอาไปเซลฟี่ข้างนอกเขาจะมี อย่างที่บอก มีรีโมทสั่งการ ก็คือจะอยู่ตรงแกนกลางของตัวนี้เลย ชาร์จแบตได้ ใช้คำสั่ง ก็คือเชื่อมบลูทูธนั่นแหละ แต่นี้น่าจะยังไม่มีแบตมาเพราะเราเพิ่งแกะแพ็กเกจจิ้ง เป็นรุ่นนี้นะเดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้ ในกล่องก็จะมีตัวเซตนี้ คู่มือแนะนำการใช้งาน สาย USB Type C เพื่อชาร์จตัวรีโมท สภาพเพิ่งตื่นนอนจะเย็นๆหน่อยนะ โอเคใครสนใจสาย คอนเทนต์ อยากหาไม้เซลฟี่ที่ถนัดถนัด เวลาไปไหนคราวนี้ก็ไม่ต้องง้อใครถ่ายรูปให้แล้ว ตัวรีโมทเขาก็มีที่เขาเรียกว่า หูคล้อง เพื่อคล้องกับตัวเหล็กนี้จะได้ไม่หาย อ๋อ คือต้องชาร์จแบตก่อน เหมือนเขามีสวิตช์การทำงานให้ อันนี้ไม่รู้นะ แต่น่าจะใช่แหละ พอชาร์จเต็มแล้วเสียบไปก็เท่ากับปิด ถ้าจะเปิดน่าจะแค่ดึงออกมันก็จะปล่อยสัญญาณบลูทูธให้เชื่อมกับมือถือเราได้ ไหนๆสั่งมาแล้ว เดี๋ยวจะลองใช้ขาตั้งเพื่อรีวิวสินค้าตัวอื่นด้วยนะ คลิปรีวิวขาตั้งเสร็จแล้วนะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ทุกคน บ๊ายบาย ใครสนใจตำตะกร้าได้เลยนะ